แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่380ไม่ใช่ชายบำเรอ นางไม่อยากอ้วนเช่นนี้ แม่นางเสินฤดูหนาวใกล้จะถึงแล้วแท้จริงแล้วเจ้าตั้งใจทำงานจริงๆหรือไม่ พระชายาถามว่าตอนนี้ที่ลงมือไปเป็นอย่างไรบ้างแล้วชายหรุ่ยถือจดหมายเดินเข้ามาหาเสินเจินจู เสินเจินจูถอนหายใจข้าเป็นเพียงหญิงชนบทจะมีความคิดอะไรได้คนผู้นั้นเป็นถึงคนที่แม่ทัพกู้พึงใจหากข้ามีวิธีมีปัญญาคนที่แม่ทัพกู้จะพึงใจเหตุใดจึงไม่ใช่ข้า พระชายาให้พวกเจ้ามาติดตามข้าที่นี่คงไม่ได้ให้มาเฉยๆหรอกกระมังแต่ให้มาเป็นมันสมองชดเชยส่วนที่ขาดของข้าต่างหาก ดังนั้นฤดูหนาวใกล้เข้ามาแล้วพวกเจ้ามีความคิดอะไรหรือไม่ พอเสินเจินจูพูดความในใจออกมาหมดก็รู้สึกโล่งงอกขึ้นมาทันที เพียงยอมรับว่าตนเองไม่ได้เป็นคนฉลาดเลิศเลอการใช้ชีวิตก็ผ่อนคลายลงไม่ได้อึดอัดอีก ในเมื่อชีวิตนางในยามนี้ก็ไม่ได้ย่ำแย่นักไม่ต้องห่วงเรื่องเสื้อผ้าอาหารการกินอีกทั้งยังมีเงินใช้หน้าที่ที่พระชายามอบหมายมาแล้วเกี่ยวอะไรกับนาง เพียงแค่นางทำตัวมั่นคงไม่ไปที่ใดไม่ก่อความวุ่นวายและไม่ไปยั่วยวนผู้ใดพระชายาก็ไม่มาจัดการนางแล้วพอคิดถึงตรงนี้ความอยากอาหารของเซินเจินจูก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นกินกินดื่มดื่มไม่ต้องบอกว่าทำตามอำเภอใจเพียงใด เสร็จแล้วก็เอาเค้กใส่เข้าไปในปากของกินอร่อยๆในเมืองถงมีมากมายในตอนกลางวันจะกินหม่าล่าทั่งหรือหม้อไฟหรือก๋วยเตี๋ยวเย็นกับต้มเลือดเป็ดก็ได้ทั้งนั้น ทันใดนั้นก็รู้สึกว่าสถานที่เช่นเมืองหลวงจะไปหรือไม่ไปก็ได้ หากตระกูลหวังให้เงินนางก้อนใหญ่ก้อนหนึ่ง 3,000 ตำลึงก็ดี นางก็จะไม่ตั้งใจทำอะไรแล้วและจะไม่ไปเมืองหลวงแล้วด้วยจะสร้างบ้านอยู่ที่หมู่บ้านข้าวสาร จากนั้นก็ไปซื้อชายหนุ่มรูปงามจากหอหนานเฟิงแล้วไปหาคนมาคอยรับใช้ชีวิตที่เหลือก็ไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารการกินการอยู่ เรื่องอนาคตข้างหน้านั้นจัดการยาก หลุมฝังศพของตระกูลเซินคงไม่ต้อนรับนางแล้วตระกูลหวังก็ยิ่งแล้วใหญ่ ดังนั้นหลังจากตายไปนางก็จะเป็นวิญญาณไร้ญาติหรือสายตาของเซินเจินจูมองหมู่บ้านรอบๆคนที่รู้จักดิ้นรนจะฟันฝ่าอุปสรรคไปไม่ได้เชียวหรือ ในเมื่อเข้าบ้านตระกูลเซินและบ้านตระกูลหวังไม่ได้รอบๆหมู่บ้านยังมีคนที่ยังไม่ได้แต่งงานอีกมาก เพียงใช้เงินนางย่อมต้องมีที่ไป ยิ่งคิดยิ่งรู้สึกว่าเป็นไปได้ ยิ่งคิดใจก็ยิ่งสั่นแต่ความคิดนี้ทำได้เพียงคิดเท่านั้นจะเป็นไปได้หรือไม่หากนางจะขายบุตรชายให้หวังฮูหยินแล้วขอเงินมา เพียงนางกล้าพูดเช่นนี้ออกมาหวังฮูหยินอาจหาคนมาทำร้ายนางจนตายได้ เรื่องความอำมหิตของหวังฮูหยินนางไม่เคยสงสัยแม้นางจะไม่ฉลาดนัก แต่ก็ไม่ได้โง่เพียงนั้นหากกล้าพูดคำเหล่านี้ออกมาหรือมีความคิดนี้ขึ้นออกมาวันต่อมาคงไม่มีทางได้เห็นแสงตะวันอีกเป็นแน่ หากไม่ใช่ว่าพี่ชายนางได้รับเลือกเป็นขุนนาง อีกทั้งยังมีความสัมพันธ์เกี่ยวดองกับตระกูลตู้ในตอนที่นางคลอดลูกคงถูกหวังฮูหยินจัดการจนตายไปแล้ว ขุนนางเช่นตระกูลหวังใช้วิธีเก็บลูกไว้เกลียดตัวกินไข่มานักต่อนักแล้วชีวิตคนสำหรับพวกนางแล้วก็ไม่ได้มีค่าอะไรหากเป็นนางในเมื่อก่อนอาจจะยังไม่รู้แต่ว่าพออยู่กับชายหรุ่ยกับเถาเยานานเข้า บางครั้งหากได้ยินเรื่องแปลกๆจากปากของสองคนนี้ก็จะรู้เรื่องราววิธีการของพวกภรรยาขุนนางทั้งหลาย เซินเจินจูอยากหลีกลี้ให้ห่างไกลกว่าเดิม เถาเยาโกรธจนเก็บสีหน้าไม่อยู่เจ้าหมายความว่าอย่างไรคิดจะไม่สนใจแล้วหรือ ไม่ใช่เพียงแต่ข้าไม่งามเท่าพี่สาวทั้งสอง การศึกษาที่ได้รับก็เทียบไม่เท่า ฐานะก็ไม่ใกล้เคียงไม่ว่าจะด้านใดข้าก็ได้กว่าหมด เซินเจินจูกล่าวจบก็ก้มหน้าลง ท่าทางของนางในตอนนี้น่าหงุดหงิดกว่าก่อนหน้านี้เสียอีกหญิงสาวสองคนตรงหน้านี้โมโหอย่างยิ่งแต่ก็ทำอะไรนางไม่ได้เกินทนแล้วจริงๆเถาเยากระทืบเท้าแล้วเดินออกไปข้างนอก ยามนั้นเองก็เหลือบไปเห็นหวังหลินแบกผักกาดขาวกำลังมุ่งหน้าไปที่อำเภอในหัวก็เกิดความคิดขึ้น ในเมื่อไม่สามารถเข้าถึงเรือนตระกูลซ่งได้ตรงๆได้ยินมาว่าความสัมพันธ์ระหว่างบ้านหวังต้าเหลียงกับเรือนตระกูลซ่งก็ไม่ได้แย่นัก หากได้ดงกับหวังหลินแล้วบางทีอาจจะมีสิทธิ์เข้าถึงเรือนตระกูลซ่งก็เป็นได้ รอให้แม่ทัพกู้กลับมาก็สามารถสร้างความบาดหมางของทั้งสองได้หากแม่ทัพกู้สามารถเก็บชายหรุ่ยกับนางไว้ได้ก็ยิ่งดี ก่อนที่นางจะมาที่นี่นางดื่มน้ำแกงไร้บุตรไปแล้วล่อลวงแม่ทัพกู้ยื้อแม่ทัพกู้ไว้ไม่ให้ไปมีลูกกับหญิงอื่นมิเช่นนั้นคุณชายรองคงไม่มีโอกาสได้เป็นซื่อจื่อเป็นแน่ เพียงแม่ทัพกู้ไม่มีความสุขพระชายาก็สบายใจ พวกนางก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้น หลังจากไตร่ตรองดีแล้วเถาเยาก็เดินไปหาหวังหลินรีบเดินเข้าไปหาแล้วใช้วิธีการเดิมแซงทำเป็นสะดุดขาตนเองแล้วชนหวังหลิน หวังหลินที่แบกผักกาดแก้วอยู่ตกใจผงะรีบถอยหลังทันใดฤดูนี้ผักกาดปลูกค่อนข้างยาก หากหมาล่าทั่งขาดผักกาดแก้วก็จะเสียรสชาติ หมาล่าทั่งเป็นดั่งรากฐานของที่บ้านจะปล่อยให้เกิดปัญหากับผักกาดแก้วไม่ได้ เถาเยาจ้องหวังหลินเขม็ง โกรธจนแทบระเบิดออกมา ชายหรุ่ยที่ล้มลงไปข้างเด็กน้อยไม่ถูกพยุงขึ้นมาก็แล้วไปแต่นางเป็นหญิงงามคนหนึ่งล้มลงต่อหน้าชายโสดเช่นนี้ แล้ว เจ้าเหตุใดเจ้าถึงไม่รับข้าไว้น้ำเสียงของเถาเยาไม่ต้องพูดว่าเป็นการตำหนิมากเพียงใด เถาเยาตำหนิทว่าหวังหลินอยากจะตำหนิยิ่งกว่านางเจ้าเป็นอะไร ใช่ว่าจะไม่มีมือมีเท้าสักหน่อย เหตุใดเจ้าล้มแล้วต้องให้ผู้อื่นช่วยพยุงขึ้นมาด้วย เจ้ามาขวางทางข้าข้าต้องรีบกลับไปที่ร้านหลบไปหวังหลินมองเถาเยาที่กองอยู่บนพื้น พร้อมกับทำสีหน้ากลัดกลุ้มใจ เถาเยา หวังหลินเห็นเถาเยาไม่ขยับเขยื้อนก็โดดลงไปในร่องน้ำแล้วอ้อมร่องน้ำไป ซ่งสือชูที่ผ่านทางมา ก็บังเกิดความสงสารเถาเยาแม้จะรู้ว่าอีกฝ่ายไม่ประสงค์ดีรู้ว่ามีความคิดจะไม่ซื่อต่อหวังหลินแต่เรื่องนี้ก็ไม่ได้ขัดขวางความเห็นใจของนาง อย่างไรก็แค่เห็นใจนางไม่ใช่คนโง่ที่จะเข้าไปช่วยเถาเยา เจ้ามองอะไรต้องมีสักวันที่เจ้าจะเสียใจเถาเยามองเห็นซ่งสือชูก็เก็บสีหน้าไว้ไม่อยู่แล้วสบถด่าออกมา ซ่งสือชูไม่ได้สนใจเถาเยาโบราณว่าไว้สุนัขจะกัดมันไม่เห่าเถาเยายังไม่ได้ทำเรื่องใหญ่อะไรแต่ก็ส่งเสียงดังโวยวายน่าจะไม่มีปัญญาทำอะไร จึงเดินจากเถาเยามาเป้าหมายก็คือเดินทางไปโรงงานยางพารา โม่เจิงทำยางที่แข็งแรงออกมาได้แล้วบอกว่าสามารถทำเป็นรองเท้าได้ ซ่งสือชูพอใจยิ่ง ต้องไปดูสักหน่อย เดินเข้าไปด้านในก็พบกับของตัวอย่างลองใช้ตะปูตอกเข้าไปยังพบว่าสามารถทะลุเข้าไปได้ง่าย แต่หากเปลี่ยนเป็นไม้หรือหมุดไม้แบบอื่นเห็นได้ว่ายางพารานั้นก็แข็งแรงขึ้นโอกาสที่จะโดนแทงทะลุนั้นก็มีน้อยลง รองเท้าทนต่อการสึกหรอ เจ้าสามารถเอาไปลองได้โม่เจิงเอาแผ่นยางออกมาสายตาแสดงออกว่าให้ซ่งสือชูเอากลับไปทำรองเท้า เส้นเอ็นบนหน้าผากของซ่งสือชูเต้นตุบๆหากเป็นเรื่องการเย็บแผลนางคล่องแคล่วยิ่งนัก แต่ว่าหากเป็นรองเท้าคงต้องมอบให้หญิงรับใช้ที่มาใหม่ที่บ้านสักหน่อย นางมองไปที่โม่เจิงเจ้าแต่งงานหรือยัง หืมโม่เจิงค่อยๆเอามือทาบอกพร้อมตั้งท่ารับมือกับซ่งสือชูที่บ้านข้ามีภรรยาอยู่แล้วคงไม่สามารถเป็นบุรุษปรนเปรอได้ ตาของซ่งสือชูสั่นไหวนางซวยแล้ว นางเคยเลี้ยงบุรุษไว้คอยปรนเปรอเสียที่ใดกัน ผู้ใดเป็นคนใส่ร้ายนางกัน คิดมากไปแล้วข้าหมายถึงหากที่บ้านยังไม่ได้จับแต่งงาน ชีวิตนี้เจ้าคงจะไม่ได้แต่งงานซ่งสือชูพูดจบก็หยิบแผ่นยางพาราเดินจากโรงงานนี้ไป โม่เจิงทำหน้าประหลาดใจ หันไปมองพี่น้องบ้านตระกูลโม่ข้างหลังนางไปถูกผู้ใดกระตุกหนวดมากัน เหตุใดข้าถึงจะแต่งงานไม่ได้เล่า ใช่ท่าทางท่านดูสง่างาม อีกทั้งยังมีความรู้มากมายเหตุใดจะหาภรรยาไม่ได้ แม่นางซ่งพูดผิดแล้วพูดไม่ถูกต้องโม่13รีบตอบ